หลานชาย เอาหญ้ามาส่ง อืม งัวก็สิขึ้นญาติกินในรถเลยนะวันนี้ มากินทางพี่จังยับไปทางหน้าอีกจังหน่อย เอาลงเอาลงจากนั้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอายับไปทางหน้าอีก โอเค เดินหน้าจังหน่อยลูกเบิ่งได้งัว ยายมันเข่าสลิดใส่รถ งัวเหลือสามตัว แม่ลูก อันนี้ เอื้อยมัน มื้อเช้า มื้อเช้าป้าไปซื้อหญ้าอยู่สามแยกมา บ่ฮู้จักว่าตัวสิเอาหญ้าเขามาส่ง
เบ้บอกลงตาย
อืม
การฟังเราเว้านำเลยตัดซะ จุ่มอยู่สามมือ
<laughs>
ว่าเลยว่าอีกอยู่ ที่หน้าท่านี้ก็
เออ
มีแต่ตัดหญ้าตัดหญ้า
โอ้เรียบร้อย
พูดนี้ ฮะ
เอาใส่เอาใส่หลังรถไว้สักก่อนเดี๋ยวขึ้นไปจังไปยกหญ้าในหันลงให้ป้าก่อน มาเก็บเอามังม่วงมาแก้วมังกรเมื่อกิน นะคะ หลานชายกลับรถมาจอดอยู่หน้าสวนพี่ลูก ฝนตกเมื่อคืนนี่ใครแน่ นะคะแค่นี้ค่ะ